สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาพบปะกับตัวเลขแนวทางของหวยรัฐบาลไทยนะคะ ของเซียนกุดจับนะคะ พี่น้องไปตามคิวเด้อค่ะครูบาอาจารย์เอ้ยไผมากก่อนกับเว้าก่อนเว้าไปตามคิวตามลำดับค่ะ อย่าว่ากันนะคะซ้อเขียวจะลงให้หมดทุกเซียนเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะค่ะ เบิ้งต้นตาแชร์พุ่นละผู้มักเบิ้งเลขซองซ้อเขียวนะพี่น้องลงนี่ไล่คลิปตรึดอ่านอันนี้บ่ทันแล้ว อันนี้ฟังบ่จบอันใหม่ลง น้ำก้นพี่น้อง เป็นตะมันค่ะขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาติดตามเขามารับชมรับฟังไม่ว่าจะเข้ามาใหม่หรือเก่าก็ตามนะคะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe ให้ทุกครั้งเลยนะคะ พี่น้อง กด subscribe เพื่อแจ้งเตือนทุกขั้นทุกกรณีนะคะค่ะ แล้วก็ ถูกใจก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์สิคะนะคะ เพื่อนๆจะได้รู้จักซ้อเขียวเยอะๆนะคะ ต่างคนต่างมีเพื่อนแม่นบ่ซ้อเขียวกับมีเพื่อนมีเพื่อนสิบคนแชร์ไปสิบคน อีกสิบคนนั้นแชร์ไปอีกเพื่อนแต่ละคนเพิ่นมีคนจากคนแม่นบ่ในกลุ่มเพิ่นแม่นบ่พี่น้องอ่าคนหนึ่งมีหมู่อยู่สมมุติว่าห้าสิบคน ห้าคนสิเป็นคนละเท่าใดบัดนี้สองคนก็ร้อยแล้วแม่นบ่อ่า บัดนี้สี่คนก็ เท่าใดสองร้อย ห้าคนคนละห้าสิบก็สองร้อยห้าสิบคนแล้วแม่นบ่ค่ะพี่น้องโอ้ยขอบบุญขอบคุณสำหรับพี่น้องที่แชร์ให้ค่ะนะคะ อืม แชร์ให้แล้วก็เอาโชคเอาชัยไปนำกันถือเลขไปนำกันพี่น้อง นะคะ มาเบิ่งแย่งกันความสำเร็จความเจริญจะเกิดบังเกิดขึ้นแค่ซ้อเขียวก็อยู่ที่ความรักและความเมตตาของพี่น้อง เอฟ ซี ซ้อเขียวสุขุสุคนนะคะ ค่ะเข้ามาใหม่มาเก่าก็แสดงความยินดี แสดงความต้อนรับเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอบกราบกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ พี่น้องบ่ว่าจะเข้ามาเก่ามาใหม่ก็เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ซ้อเขียวด้วยนะคะค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ การคอมเมนต์มาหรือว่า จะเป็นการคุยกันมาทั้งไลน์ทัก Messenger หรือจะทักกันเข้ามาในทางเพจทางช่องนะคะ ได้หมดเลยนะคะซ้อเขียวเข้าไปตอบรับเบิดไม่เฉยเมยไม่พิงไม่นิ่งเฉยไม่ ไม่ นิ่งดูดายนะคะ ถ้าเห็นปุ๊บลงคลิปแล้วแล้วกลับขึ้นไป ตอบไปเบิ้งไปอันนี้เลยนะคะคอมเมนต์มาว่าจังไหนซ้อเขียวเขาไปเบิ้งไปเบิ้งหาแนวมาเว้ามาคุยกันกับพี่น้องค่ะ ผู้ใดมีแนวมาบอกกับซ้อเขียวซ้อเขียวก็จะมาเว้าหน้าช่องยังซี่ล่ะนะคะ มีแนวคิดมีแนวคุยมีแนวเว้ากันนะคะเอ่อ อยู่กันแบบชั้นพี่น้องค่ะ ซ้อเขียวก็เว้าไปซุมื้อก็มีแนวคุยกับพี่น้องไปซุมื้อแต่ละเวลานะคะมื้อนี้มันเป็นเช้ามื้อวันที่สิบเก้ามีนาคมหกเจ็ดนะคะไม่มีฤกษ์งามยามดีอะไรทั้งนั้นนะคะพี่น้องคะทำการใดให้สำเร็จทำการใดให้ระมัดระวังเดินทางปลอดภัยกินเหล้าก็ระวังแก้วบาดปากค่ะถ้าเจอแก้วบินกะวี่ถิ่มอย่าเอามาใส่นะคะถ้วยบวงซองซ่ามันบินมันแตกมันลาวกะวี่ถิ่มอย่าเอามาใส่นะคะมันเป็นหยังผู้ลางคนถามบ่รู้ฟ้ารู้หมอกอีหยังก็บ่รู้โพด ของแตกของลาวมันบ่ดีค่ะพี่น้อง มันส่อแววถึงการแตกร้าง มั่งห่างพังเพ ในเฮือนในซ่านเฮาล่ะนะคะมันไม่มีแก่นสารนะคะ ทิมไปโลดคันเพื่อนบอกให้ทิมหน่อยอย่าส่อหลายเนาะพี่น้องอืม คันอยากส่อหลายโทรมาการส่วนตัวกับซ้อเขียวเลยซ้อเขียวจะคุยให้ละเอียดยิบเลยมาฟังเสียงกันดูว่ามันเป็นยังไงเสียงในช่องกับเสียงสดน่ะมันเป็นยังไงนะคะอืม เว้าอยู่ในช่องนี่ เป็นตะเว้าเก่งเก่ง คนเห็น ซ้อเขียวคือเว้าเก่งแถวซั่นห่วย ซ้อเขียวเว้าบ่เก่งดอกพี่น้อง แต่ซ้อเขียวเว้าไปตามหน้าที่ตามงานงานแต่ละส่วนแต่ละจุดมันก็มีงานคนละอย่างเนาะค่ะเว้ากันไปคนละแบบคนละแนวค่ะแต่ละงานเนาะค่ะแต่ว่า มันจะมี ซ้อเขียวเว้าฮอดใส่เราล่ะได้ยินเสียงรถเลยก็ เลยหลงคำสิเว้า <laughs> หูเอื้อบัดนี้หาวนอนเลยอืม นอนกับพักผ่อนบ่ค่อยเต็มที่ปานใดเมื่อคืนนี่ก็นอนห้าทุ่มค่ะพี่น้อง ก็โทรคุยกันกับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่เนาะ ให้กำลังใจกันไม่ว่าจะทำหน้าที่อะไรนะคะพี่น้องมีหยังก็กินไปเบิ่งแย่งกันไปค่ะพี่น้องคะนะคะสำหรับเซียนกุดจับนะคะงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะพี่น้องเพิ่นก็ให้มาในตัวเลขแนวทางเหมือนเดิมนะคะเป็นเลขสูตรชุด สูตรเดิมนะคะมีสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสองมาให้เฮาเนาะพี่น้องก็พิจารณาเอาว่าจะเล่นสูตรใดจะเอาแบบใดกับตัวเลขแนวทางนะคะอ่ามันมาปองนี่มันแค่เข่าแบบนี้มันจะไปแบบใดแต่ที่แน่ๆมันกอดข้อรัดกันมานี่เซียนกุดจับนี่ก็ได้พี่น้องอ่าเพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องลองเอาไปเบิ่งลองเดียวโตวิ่ง วิ่งสองโตคู่กันนี่มาน้ำกันอ่องลองไหม นะคะงวดนี้มันสิมาตัวใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขที่เปรียบเทียบนะคะตัว ดี เอ็น เอ เก้าว่ามันเข่าแบบใดนะคะพี่น้องมันเข่าอยู่เจ้ามันเข่าแบบใดซอเขียวก็ลืมเดี๋ยวเราค่อยไปเบิ่งนะคะพี่น้องอืมแต่ตอนนี้น่ะถึงรถมันสีแห้งมันดังก้องกังวานเนี่ยก็ขออภัยหลายๆค่ะพี่น้องซอเขียวก็บ่ได้อยากให้มันมีเสียงนะคะ แต่มันก็หลีกไม่ได้เพราะเขามาอยู่หลังบ้านซอเขียวค่ะพี่น้อง นะคะอืม ย่างไปก็ได้ตัวย่างไปใส่ก็ได้ตัวเว้าย่างก็ได้ตัวมันปวดขาก็ย่างแม่ยืนไหลขาแข็งเลยพี่น้อง เบิ่งดูนี่ต้นผักขาอยู่บ้านซอเขียวนี่ นะคะ ผักขา อันนี้เขาเอื้อนว่า ชะอมนะคะ นี่ เป็นบริต้นชะอมนะคะ ยิ่งตัดก็ยิ่งมียอดนะคะเคลื่อนบักบวบบักอันตำนิ่นหั่นแหละยิ่งเด็ดก็ยิ่งมียอดนะคะแห้งเด็ดแห้งแสบแห้งยอดหลายแห้งเป็นตะกินคือผักบุ้งอ่ะผักพวกนี้นะ เป็นผักที่เป็นเครือเป็นยอดยิ่งเด็ดยิ่งแตกว่าสันค่ะพี่น้องเออแปลกอยู่ดีเนาะ แค่ดีแห้งเด็ดแห้งสีตายแต่กับยิ่งเด็ดยิ่งสวย นะคะอย่าไปแพงกันผู้ใดสิมาเก็บกินนะให้เพิ่นเก็บโลด อย่าไปแพงนะคะ ของเหล่านี้เราต้องมีน้ำใจเพื่อที่จะแบ่งปันกันนะคะ พี่น้อง เออเมื่อนี่ ก็เป็น คืมคือสิฝนตกบ้านพี่น้องฝนตกไป เหมือนตกทางอื่นนะคะ มาคืมบ้านซ้อเขียวค่ะเอ่อผู้ใดมีเวลาก็มาเที่ยวเอาบุญเด้อ บ้านไก่เล่นเคียงมาเที่ยวเอาบุญบ้านซ้อเขียวกินข้าวกินน้ำ น้ำกันผู้ใดมาแล้วบ่รู้จักไผจักสิไปหาไผมาหาซ้อเขียวค่ะ พี่น้อง นะคะซ้อเขียวอยู่ไสซ้อเขียวอยู่ไส มาถามหาเอาเบอร์โทรก็ได้เบอร์โทรซ้อเขียวก็มีซ้อเขียวอยู่ไสอยู่ไสสั่นซ้อเขียวสิพาไปกินข้าวอยู่ในวัด <laughs> นะคะเพราะวันงานซ้อเขียวไม่ได้อยู่บ้านนะคะซ้อเขียวต้องไปอยู่วัดจักจะได้เว้าเรียกซัมบบูนี่มือนั่นก็ได้ค่ะ พี่น้องอ่าเราหยุดสักวันมันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะเพราะเราทำมาทั้งปีทำทุกวี่ทุกวันพักผ่อนสักวันก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะเรามีกิจการ มีกิจกรรมเกิดขึ้นในบ้านเรานะคะ เราก็ต้องมีส่วนร่วมในบ้านนะคะ อืม โอ้คลิปนี้นี่ใหญ่หลายหมองไปหลายเทื่อ หนีจากเสียงค่ะ พี่น้องเมียเว้าเว้าแห้งไรก็เมื่อยเด้ เสียงมันดังกบเฮาเฮาก็ยิ่งเว้าแห้งค่ะ พี่น้องซ้อเขียวก็เลยต้องเดินไปหาที่อื่นคุยด้วยนะคะ พี่น้องอ่าเดี๋ยวเราไปติดตามตัวเลขแนวทางของเซียนกุดจับดูซิว่าจะมาแตกตัวไหนในงวดนี้นะคะ แล้วก็ไปดู ดี เอ็น เอ เดิมด้วยว่าแตกมายังไง พี่น้องจะได้มีแนวทางในการ ไปพิจารณาค่ะ พี่น้องค่ะอ่ะไปติดตามตัวเลขแนวทางของเซียนกุดจับงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดกันได้เลยจ้า ค่ะพี่น้องคะกลับมาสรุปตัวเลขแนวทางของเซียนกุดจับนะคะ พี่น้องงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกเจ็ดนะคะ แต่ก่อนจะไปสรุปก็มาดูที่ ดี เอ็น เอ ก่อนนะคะ พี่น้อง ดี เอ็น เอ นะคะ พี่น้องคะเบิ่งเอาเด้อ เลขเซียนกุดจับนี่ส่วนมากจะมากกอดข้อรัดกันมากสิเห็นบ่นี่เจ็ดแปดพี่น้อง มึงดู เลขจับคู่เด้นี่ที่มาแตกเจ็ดแปดนี่พี่น้องเวลาจับคู่อยู่ในนี่บ่แตกจักโตพี่น้องเบิ่งเอาเออ จับคู่ไม่ค่อยโดนนะคะตามซอเขียวสังเกตของเซียนกุดจับนี่นะคะ แต่วิ่งนี่ได้เลยนี่วิ่งนะคะ
ไป หมดแล้ว
ตัวจับคู่นี่ก็เป็นตัววิ่งได้ค่ะพี่น้องนะคะ
นี่รถเผือกนะไม่ใช่รถของ
อ่า
ดีดังดงนี่หนังเดอดีดัง
ค่ะพี่น้องคะกลับมาพบปะกับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะอ่างวดวันที่หนึ่งเมษายน เลขรัฐบาลไทยของเซียนกุดจับนะคะหนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะคะวิ่งสี่กับสามนะคะบนล่างค่ะพี่น้อง วิ่งสี่กับสามบนล่าง ตัวจับคู่นะคะมีเก้ามีศูนย์มีแปดมีห้าเบิ่งเด้อนี่ตัวจับคู่เพิ่นนี่พี่น้องว่ามันออกมาจังไดเจ็ดแปดมันมาเสือเห็นบ่อันนี้ก็ระวังให้ดีรถงวดสีมานี่ก็ได้ นะคะ อันตัวจับคู่อยู่นี่บ่เข้าเพราะตัวหรอกแต่ว่ามาเบิ่งอันนี้บัดนี้งวดนี้มันจะเข้าให้เฮาบ่นะคะจับคู่มีเก้าสี่ศูนย์สี่ สี่แปดสี่ห้าศูนย์ไอ้เก้าสาม ศูนย์สามสามแปดสามห้านะคะ เพิ่นเน้นมาเก้าสี่และศูนย์สี่นะคะแล้วก็มาเก้าสามแล้วศูนย์สามค่ะพี่น้อง เบิ่งนู่นละบัดนี้มันสิเข้าให้เฮาบ่พี่น้องคะงวดนี้เนาะอ่าแล้วก็มาสูตรที่สองวิ่งรูดบนล่างเลยมีเจ็ดกับหกค่ะพี่น้องนะคะ อ่า สูตรสองนะคะนี่ ตัวจับคู่นะคะมีเก้ามีศูนย์มีแปดมีห้าเห็นบ่มีเก้ามีศูนย์มีแปดมีห้าเอา ก็คือกันตัวนี้ก็ได้อ่า นะคะ อ๋อสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะคะตัวจับคู่เหมือนกันเลยนะคะพี่น้องเบิ่งทางนี้ดู ตัวจับคู่เพิ่นก็เหมือนกันกับนี่เหมือนกันเนี่ยเนาะอันนี้สูตรสองนี่สูตรหนึ่งเห็นบ่มันมาตัวเดียวกันเลยอืมค่ะพี่น้องลองพิจารณาเด้อสำหรับตัวจับคู่นี่เด้อพี่น้องเด้ออ่าซอเขียวกะ จับลู่จับทางมันทันแล้วล่ะเริ่มสิลู่แล้วล่ะเรียกนี่ก็ได้แล้วก็จับคู่ให้มีเก้าเจ็ดในสูตรสองนะคะมีเก้าเจ็ดมีศูนย์เจ็ดแปดเจ็ด ห้าเจ็ดนะคะ เก้าหกศูนย์หกหกแปดหกห้าแคปหน้าจอค่ะพี่น้อง อ่าอันนี้เอาออกวันนี้ตัวอย่างนี่ ดี เอ็น เอ นี่เอาออกไปอ่า มาเบิ่งตัวนี้บาดนี้พี่น้องนะคะ เอ่อ วิ่งเด่นสี่ รองสามบนล่างนะคะพี่น้องสูตรที่หนึ่งนะคะจับคู่นะคะคือ เก้าศูนย์แปดห้านะคะ เก้าศูนย์แปดห้าค่ะ จับคู่เก้าสี่ศูนย์สี่สี่แปดสี่ห้าเก้าสามศูนย์สามสามแปดสามห้า นะคะเน้นไปที่เก้าสี่ศูนย์สี่เก้าสามศูนย์สามนะคะสูตรสองวิ่งรูดเจ็ดกับหกเน้นไปที่เจ็ดนะคะพี่น้อง ตัวประกบมีเก้ามีศูนย์มีแปดมีห้า จับคู่เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดห้าเจ็ดนะคะ เก้าหกศูนย์หกหกแปดหกห้าค่ะแคปหน้าจอเรียบร้อยนะคะ ค่ะนี่ก็คือผลงานของเซียนกุดจับในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกเจ็ดนะคะขอให้พี่น้องโชคดีไม่ใช่กันสุขุสุขคนเงินไหลกล่องท่องไหลมากค่ะพี่น้องค่ะขออำลาพระจากพี่น้องเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ